ศพบ่นกันน่าดูเลยหลายรอบแล้วนะไหนบอกว่าจะดวงดีนู่นนี่นั่นเอ้ามันก็ว่ากันไปตามดวงดาวนะคะคืออย่างนี้พฤษภขาเดือนมีนาคมเมษาเดี๋ยวก่อนนะมีนาเมษาพฤษภาโอเคใกล้เดือนคุณ คืออย่างนี้ ลัคนาราศีพฤษภคุณอย่าเพิ่งบ่นไป ในจังหวะ ของเดือนมีนาคมเนี่ย แม่หมอก็ยังยืนยันว่าพฤษภเนี่ยโอกาสในเรื่องของ ลาภผลการงานมีแน่นอนบางคนเป็นจังหวะดีๆแต่ทีเนี้ย ดาวอังคารโคจรเข้าสู่ภพการเงินของคุณเนี่ยกุมเนี่ยเดินถอยหลังมากุมอยู่เนี่ยนะคะแล้วก็ดาวการเงินของคุณก็คือดาวพุธ เดินหน้าถอยหลังเดินผิดปกติเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงิน โอกาสเงินมีค่ะรายได้มาแต่ว่าบางอย่างจะต้องมีการทบทวนหรือความล่าช้าเกิดขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่อาจจะเลี่ยงไม่ได้แต่บางคนกรณีที่ดีเลยนะในจังหวะที่ดาวมันเดินอย่างเงี้ยต้นเดือนนะคะนี่คือลัคนาพฤษภนะอันเนี้ยจะเป็นในเรือนของราพะลาภผลเห็นไหมดาวประจำตัวตนของคุณคือดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอ่ะอยู่เรือนพฤหัสเกษตรสลับเรือนอีกนะคะเอาเป็นว่า โอกาสดีเนี่ยต้นเดือนมีบางคนจะเป็นโอกาสในการทบทวนในการติดต่อลูกค้าเก่าหรือลูกค้าเก่าก็ติดต่อคุณเอกสารสัญญาการทำงานหรือการดีลงานลาภผลประโยชน์อะไรจะเกิด การติดต่อหรือการแก้ไขเกิดขึ้นหรือการพูดคุยกันมากขึ้นตั้งแต่ต้นเดือน นะคะแต่ด้วยอิทธิพล ที่ดาวพุธมันเดินหน้าถอยหลังและดาวพุธก็ยังไปพัวพันกับดาวพระราหูเดี๋ยวถอยมานะคะถอยมาเจอดาวเสาร์และเรือนนี้เรือนงานของคุณก็เป็นเรือนพระราหู ก็อาจจะต้องมีการ คุณอาจจะต้องมีการโดนตรวจสอบ เช็คเอกสาร นะคะระมัดระวังการสื่อสารการทำงานต้องโปร่งใส นะคะต้องคอย เขาเรียกอะไรอ่ะคอยให้อยู่ในกฎระเบียบจะดีกว่าในช่วงของเดือนมีนาคม ซึ่งปกติพฤษภเป็นคนที่เก่งงานและ อดทนมาก <laughs> อดทนอย่างถึงที่สุดแต่ว่าคุณน่าจะปวดหัวหน่อยอะในเรื่องของพวกเอกสารนะคะค่อนข้างเยอะหรือการทำงานเนี่ยช่วงนี้จะจุกจิกกับคุณโดยเฉพาะกลางเดือนเป็นต้นไปผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอาจจะจุกจิกตรวจสอบขอเอกสารนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเตรียมการกันตั้งแต่ต้นเดือนน่าจะดีแม้กระทั่งเจ้าของธุรกิจกิจการดาวเดินอย่างเงี้ยก็บอกได้เลยว่ามันมีโอกาสแหละที่จะเกิดในเรื่องของความสำเร็จผลในเรื่องของการทำธุรกิจหรือการเจรจาแต่แน่นอนแหละทุกการเจรจาหรือรายได้การเงินอะไรที่มันเป็นผลประโยชน์จะต้องมีการทบทวนและ ต้องระมัดระวังในการสื่อสารหรือในการเซ็นเอกสารสัญญา เป็นทุกราศีนะคะดาวพุธเดินหน้าถอยหลังด้วยนะคะแล้วก็แต่อย่างไรก็ดีภพเนี้ยและตัวคุณอ่ะยังได้ตำแหน่งที่ดีอยู่นะเป็นมหาอุดยาวๆเลยเนี่ยนะคะยังไงก็ตามทุกอย่างที่คุณกระทำ นะคะแล้วก็พฤษภมักจะเป็นคนเป๊ะคนเก่งคนรอบคอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มาก่อกวนหัวใจของคุณในเรื่องของการงานหรือมาสร้างความปั่นป่วนไปบ้าง แม่หมอมั่นใจว่าใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้แต่คุณต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องดาวศุกร์เป็นมหาอุดนะคะหน้าที่การงานจะได้รับมอบหมายโอกาสที่ดี นะแต่ธรรมดาแหละ มันเจอกันอย่างเงี้ยพุธราหูพวกเนี้ยมันจะต้องมีเรื่องมาประกบข้างคุณอะนะคะบางคนอาจจะเจอการหมั่นไส้นะคะการแบบสร้างข่าวโคมลอยอะไรกับคุณเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นแม่หมอถึงบอกว่าเฮ้ยเป๊ะไว้ นะคะเป๊ะเป๊ะไว้ดีกว่าหรือแม้กระทั่งคนทำธุรกิจส่วนตัวไปดีลงานกับลูกค้าอาจจะเจอคนบัฟคุณ เจอคู่แข่งขันนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเตรียมให้พร้อม นะคะกับการทำธุรกิจหรือการเจรจามีโอกาสค่ะบอกได้เลยมีโอกาสนะคะโปรเจกต์ต่างๆมีโอกาสแต่จะมีการแข่งขันการเปรียบเทียบและการบัฟกันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะรอบคอบหรือตั้งรับสถานการณ์นั้นให้ดีนี่คือโอกาสที่ดีของคุณนะคะทีนี้ ถ้าบอกว่า แล้วการเงินล่ะคือว่าอังคารกุมการเงินก็ขยันหาเงินหาทองนะทำเป็นเล่นไปนะคะแต่บอกแล้วว่าแรงดีแต่กระแสของมันเนี่ยมันเดี๋ยวมันขึ้นมันต้องมี ดาวพุธอยู่ตำแหน่งเนี้ยก็ได้ตำแหน่งเป็นปะเป็นนิดอีกเดินถอยหลังอีก นะคะเพราะฉะนั้นอัตรากระแสการเงินของคุณนะมีความชะลอตัวมีความล่าช้าบางคน นะคะดาวอังคารเองก็มาจากภพวินาศมีค่าใช้จ่ายได้ตลอดเวลา ยิ่งหาเยอะค่าใช้จ่ายก็มาอะไรประมาณนี้ นะคะถามว่าในช่วงเนี้ยยาวๆเลยนะถึงเดือนพฤษภาแม่หมอว่าทุกลัคนาราศีด้วยความสัมพันธ์ที่เนี่ยดาวมันสัมพันธ์กันอย่างเงี้ยแล้วเดินหน้าถอยหลังนะการกระทำอะไรก็แล้วแต่มันขาดสติไม่ได้จะเอาแต่ใจก็ไม่ได้ เหมือนกันนะคะพฤษภช่วงนี้จะลงทุนจะขยับขยายจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณต้องพิจารณาให้รอบคอบ นะคะแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งโอกาสของคุณค่อนข้างเยอะนะคะบางคนดาวเดินแบบนี้อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเดินทางการติดต่อแต่ทุกอย่างนะจะต้องมีการเช็คการตรวจสอบแม้กระทั่งลูกค้าอาจจะจุกจิกคุณอาจจะแบบตรงนั้นตรงนี้คุณโกงหรือเปล่าคุณหมกเม็ดหรือเปล่าคุณ คุณให้เต็มที่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจะเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานของคุณก็จะจุกจิกกับคุณนะคะช่วงเนี้ยอาจจะเพราะว่าคุณอาจจะโดดเด่นสักนิดนึงนะคะหรือแม้กระทั่งการติดต่อใดๆก็เตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยนะคะถึงจะหงุดหงิดเพราะว่าคุณเน่ยเป็นคนซื่อสัตย์ซื่อตรงส่วนมากนะพฤษภจะเป็นคนอย่างนั้นเป็นคนที่เน้นในเรื่องของคุณภาพการทำงานแบบเต็มร้อยเวลาเจอความจุกจิกหรือความรู้สึกว่าเขาทำไมไม่ไว้วางใจเราเนี่ยคุณจะไม่โอเคแต่ว่ามันก็เป็นช่วงหนึ่งเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นพฤษภคุณต้องสู้หน่อยแล้วละกันส่วนเรื่องของความรักค่ะ เสน่ห์แรงนะพฤษภเสน่ห์แรง <laughs> เอาจริงพฤษภเสน่ห์แรงแต่ นะ จะทำอะไรก็แล้วแต่เอาคนมีคู่มีแฟนดีๆก่อนไม่มีปัญหาเรื่องรักซ้อนอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้ก็เสน่ห์แรงนะแต่คู่ครองอาจจะต้องใช้จ่ายเรื่องของการเงินพอสมควรนะคะหรือบางทีเนี่ยคู่ครองก็ไถเงินเก่งอ่ะช่วงนี้ <laughs> ต้องระมัดระวังหรือมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนรักคู่ครองได้นะคะแต่ถ้าเกิดคุณแบบเป็นคนฮอตฮอตหน่อย นะคะ ฮอตฮอตนิดนึง ใช้เงินนะ นะคะ ก็ดูเอาแล้วกันเนาะคนที่เข้ามาบางทีช่วงนี้ถ้ามายุ่งเกี่ยวกับการเงินของคุณนะคุณใจดีซะด้วยสิมีก็ให้อะไรอย่างเงี้ยไม่เอาเนาะนะคะระมัดระวังเสียเงินเพราะความเสน่หานะจ๊ะ อ่ะสรุปอีกทีหนึ่งลัคนาราศีพฤษภการงานมีความก้าวหน้าค่ะมีโอกาสดีงานต่างประเทศหรืองานเสริมหรือแม้กระทั่งคุณจะทำอะไรโอกาสเข้ามาแต่ว่าโดยเฉพาะพวกงานเก่าๆโปรเจกต์ที่คุณจะต้องการเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนมีนาคม แต่ประมาทอะไรไม่ได้ทุกอย่างต้องรอบคอบรวมถึงกระทั่งการ กว่าจะจบงานพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกันกว่าจะจบงานกว่าจะเก็บเงินการปล่อยเครดิตทุกอย่างคุณเช็คให้ดีนะว่าคุณจะพลาดพลั้งอะไรหรือเปล่านะคะในขณะเดียวกัน มัดจำนะเก็บมัดจำให้ดีนะใครที่แบบทำงานให้กรุณาเก็บมัดจำนะคะระวังเขาจ่ายเงินช้าหรือไม่จ่ายได้เนาะทุกอย่างต้องมีเอกสารข้อตกลงนะคะพวกทำงานประจำก็เช่นเดียวกันก็จะจุกจิกกวนใจอะค่ะกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานสักนิดนึงนะคะแต่ยังไงก็ตามใครก็ล้มคุณไม่ได้ถ้าเกิดคุณอยู่ในบรรทัดฐานของความถูกต้องนะดาวประจำตัวเป็นมหาอุดกลัวอะไรแต่ทำให้มันดีเพราะดาวพุธมันไม่เข้มแข็งนะคะเอาละไปเลือกไพ่กันมาดูกันซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณไปเลือกไพ่กันค่ะเข้าสู่ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะชาวลัคนาราศีพฤษภก่อนการเลือกไพ่ตั้งจิตให้เป็นสมาธิค่ะ โฟกัสไปที่ไพ่ทั้ง3กองกองที่1กองที่2และกองที่3เลือกไพ่1กองที่ดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุดแล้วมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะ คำทำนายสำหรับลัคนาราศีพฤษภที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ เนี่ยเป็นพระสังฆราชเลยช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวดูไพ่ประกอบดีกว่าแต่จริงๆไพ่พระสังฆราชเนี่ยดีอย่างหนึ่งนะคะก็เป็นผู้ชำนาญการหรือกำลังคุ้นคิดอยู่กับสิ่งอะไร อยู่กับงานก็อยู่กับงานอยู่กับความตั้งใจอะไรบางอย่างหรือแม้กระทั่งเป็นที่พึ่งอยู่ในกรอบอยู่ในระบบระเบียบของตัวเองนะคะ เรามาดูกันว่างานอธิษฐานดีๆเดี๋ยวแม่หมอแอบดูก่อนอุ๊ยงานเครียดเนาะ <laughs> เดทไม่ได้หมายความว่าตายนะงานเนี่ยบางทีเรื้อรังนาน นะคะ ปงแล้วนะปง โอ้โห งาน ดูจะมีความแบบต้องสู้อ่ะช่วงเนี้ย อุ้ยแต่สังเกตอะไรไหม พฤษภไพ่กองที่หนึ่งคุณสังเกตดีๆคุณสังเกตดีๆ นี่คือไพ่หลักทั้งนั้นเลยไพ่เมเจอร์ทั้งนั้นเลย บางคนกำลังจะมีงานเข้ามานะอาจจะเป็นงานที่คุณเคยทำมาแล้วงานที่มันไม่จบสักทีอ่ะลูกค้าเก่าอะไรเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาหรือพวกงานต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาน่าจะเข้ามางานที่คุณเป็นผู้ชำนาญการนะถ้ามองอีกทีนะอุ๊ยไพ่หลักขึ้น อ่ะงานดีนะงานใหญ่เนี่ยงานข้ามชาติหรือเปล่า นะคะเดี๋ยวแม่หมอแอบดู งานดีนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป นะแต่ว่าด้วยที่ ดาวพุธมันเดินผิดปกติเนี่ยการทบทวนการวางแผนเรื่องการเงินเอกสารคุณต้องวางแผนให้ดีนะคะในเรื่องของการงานเหนื่อยพ่อค้าแม่ค้าอาจทำอะไรก็ได้นะคุณวางแผนให้ดีดาวคุณอะเดินค่อนข้างดีแต่รายได้อะมันอาจจะต้องแบบมันต้องเหนื่อยมันหรือมันอาจจะต้องมีอุปสรรคสักนิดนึงแต่สุดท้ายอะคุณได้เงินเดือนนี้คุณมีสิทธิ์ได้เงินแต่ทุกอย่าง มันจะแบบ ต้องทำแบบเต็มที่ไม่มีฟุก อ่ะไม่มีฟุกแต่มีความสำเร็จไพ่ออกมาดีนะแต่มันดีในลักษณะเข้มข้นการต่อสู้ความชำนาญเนี่ยก็ความชำนาญความสามารถนะคะและอยู่กับสิ่งที่ทำคุณมี power มีอำนาจคุณเก่งด้านไหนคุณทำด้านนั้นอะเดี๋ยวคุณได้เงิน นะแต่ต้องเป๊ะนะทุกอย่างต้องมีกติกานะ นะคะใจใจไม่ได้ท่องไว้ใจใจไม่ได้ แล้วบางคนก็อาจจะมีโอกาสเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศได้ นะคะและงานเก่าๆก็อาจจะกลับเข้ามาลูกค้าเก่าก็อาจจะกลับเข้ามาช่วงนี้ได้นะคะ เอาไปว่างานยากๆเป็นของคุณแต่คุณได้เงิน เพราะนั้นเมื่อยากแล้วแพลนให้ดีเงินค่ะ โอ้โห <laughs> เครียด ทำไม มีอะไรต้องซ่อมต้องเสียใจกับเรื่องของการเงิน เอาสิ เงินใช้จ่ายเยอะจังเลยอ่ะ เดี๋ยวก็มานะคะเงินใช้จ่ายเยอะค่ะรับผิดชอบเยอะมีรายจ่ายจุกจิกวุ่นวายนะคะรายจ่ายค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่คุณก็คือเข้าใจแหละมีความเครียดมีความกังวลหรือรายจ่ายมันมาไม่ได้หยุดแต่คุณก็เป็นคนที่มุมานะในเรื่องของการหาเงินหาทองนะคะไอเดียโปรเจกต์นู่นนี่นั่นแค่เครียดกังวลไปบ้างแต่คุณเดินหน้าไปต่อแน่นอนในเรื่องของการเงินนะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังรายจ่ายหลายๆทางเนาะอ่ะ ความรักคนโสด ถ้าสภาพอย่างนี้นะเดี๋ยวเรามาลองทายดูแปลว่าคนโสดอาจจะไม่สนใจเรื่องความรักใช่หรือเปล่า เฮ้ย เห็นไหม คนโสดเนี่ย นะคือแบบถ้ามันมีคนเข้ามาแล้วมันมาขอเงินขออะไรคุณก็ไม่เอาหรือว่าคุณต้อง แบบเงินไม่ดีคุณอาจจะเฉยๆก็ได้นะช่วงเนี้ยนะคะไปมองงานมองอะไรคือปัญหาคุณค่อนข้างเยอะนะคะหรือว่าคุณเองก็กลัวว่าเอ้ยคนเข้ามามันจะวุ่นวายเรื่องเงินหรือเปล่านะคะหรือคนเข้ามามันก็ไม่ใช่อ่ะเอาพูดจริงว่า ความรักของเนี่ยไพ่แบบนี้มันสื่อได้อย่างหนึ่งว่าคุณไปมองเรื่องงานดีกว่านะคะมองเรื่องงานแต่เสน่ห์ดีนะคนโสดเนี่ยนะคะแต่คุณจะเปิดตัวหรือเปล่าเพราะว่าเป็นพระสังฆราชอยู่เนาะไพ่ขึ้นอย่างนี้ด้วยช่วงนี้ปล่อยๆไปก่อนนะ คนมีคู่มีแฟนความรักดีดีครอบครัวดีเป็นไง ก็ดีนะคะอยู่กับหน้าที่การเงินการงานก็ดีดีค่ะบางคนจะเดินทางไปท่องเที่ยวกันหรือเปล่าหรือกำลังตัดสินใจจะไปพักผ่อนอะไรหรือเปล่าแต่ก็ยังห่วงงานอยู่นะอาจจะเป็นไปได้นะอ่ะคนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ โอ้ เอ้ย ทะเลาะกันได้นะเอาจริงๆอุ๊ยแต่ว่าสุดท้ายสองถ้วยคือคุณพุธน่ะมันเดินพุธการสื่อสารการติดต่อ ถ้าเกิดพฤษภอ่ะ ก็ไม่สนใจ อีกฝ่ายเขาก็คิดไปกลายเป็นว่าต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเองถ้าเกิดคุณยังรักกันอยู่นะคุณต้องหาจุดในการเจรจา นะคะมิฉะนั้นครั้งเนี้ยมันจะทะเลาะกันนานมันจะไม่มีใครง้อใครอันเนี้ยดูสิหันหน้าคนละทางอย่างเงี้ยแล้วมาทะเลาะกันเอาเป็นว่าถ้าปัญหามันยังไกล่เกลี่ยได้ก็ไกล่เกลี่ยเถอะค่ะเพราะว่าน่าจะมีความสัมพันธ์ผูกพันกันอยู่แต่ถ้าไกล่เกลี่ยไม่ได้ปัญหาเรื่องของมือที่สามนู่นนี่นั่นก็ให้อารมณ์เย็นก่อนค่อยตัดสินใจนะจ๊ะ ใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว คุณได้ไพ่พระสังฆราชเนาะพระสังฆราชเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเราเอง นะคะ เรามองง่ายๆคือความเป็นพระ นะคะอาจจะต้อง ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาแม่หมอมองว่าพฤษภมีความอดทนสูง ค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนค่อยๆจัดการ นะคะแต่ว่าไพ่แบบนี้บางครั้งความเมตตาปราณีมากจนเกินไปก็ส่งผลเสีย นะคะบางครั้งการอยู่ในกฎในกรอบมากเกินไปก็อาจจะทำให้คุณ เหนื่อยหน่ายใจ นะคะเป็นที่พึ่งให้กับทุกคนเลยแต่ว่าเวลาที่คุณต้องการเนี่ยอาจจะให้ อาจจะพึ่งใครยากเนี่ยไพ่แบบนี้นะคะแต่ถ้ามันดีก็คือว่าในเรื่องของความชำนาญการความสามารถของคุณ คุณทำได้ดี นะอาจจะต้องอยู่ในความสามารถของคุณช่วงนี้อย่าเพิ่งผีผามอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะอันนี้คือกระบวนการที่ดีหรือแม้กระทั่งว่ามีอะไรอย่ารีบร้อนปล่อยวางให้เป็นนะคะนั่นจะโชคดีมากกว่ากับการที่คุณจะเร่งรีบนะคะระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายสักนิดนึงนะคะช่วงนี้เนาะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ กองที่2ลัคนาราศีพฤษภไพ่ประจำตำแหน่ง รับผิดชอบเยอะนะ ไพ่จักรพรรดิพวกนี้นะคิดและคิดอะไรหลายๆอย่างช่วงนี้คิดเยอะ นะคะคิดความมั่นคงในชีวิตการงานการขยับขยายเอามาแล้วนะไพ่แบบนี้นะคือต่อให้วันนี้คุณมีฐานะมีอะไรคุณก็ไม่สงบอะคุณคิดอะไรหลายๆอย่างนะคะ เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่ากำลังนี่งานเรื่องงานเนี่ยไม่เป็นดั่งใจ อยากจะขยับขยายดูดิ เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวบอกได้เลย ไพ่แบบนี้นะคืออย่างนี้คุณเป็นจักรพรรดิใช่ไหมแต่สถานการณ์งานของคุณมันไม่ตอบโจทย์คุณไม่ตอบโจทย์ความคิดของคุณบางคนทำงานประจำก็รู้สึกว่าเอ้ยการทำงานมันดูวุ่นวายมันดูมีปัญหาจุกจิกกวนใจคุณน่ะมันเป็นระดับจักรพรรดิและไม่ชอบความวุ่นวายอะไรเงี้ยคือไม่ได้ดั่งใจอยากจะออกจากงานหรืออยากจะมีธุรกิจส่วนตัวแต่มันก็ยังไปไม่ได้เนาะ หรือแม้กระทั่งคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะร้านใหญ่โตเลยไอ้ช่วงนี้เอ๊ะทำไม มันเงียบๆมันไม่ได้ดั่งใจ นะแต่ก็ต้องไปต่อมันเป็นอย่างนี้มันเป็นสภาวะอารมณ์ได้นะคะไม่ได้ดั่งใจ นะเบื่อนะคะบางอย่างต้องรอเวลา อารมณ์กับการทำงานแต่ภาวะคุณอ่ะมันระดับจักรพรรดิไงดูสิมันไม่ balance กันนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้สรุปง่ายๆ การงานหรือการลงทุนคุณต้องค่อยๆใจเย็นๆต่อให้คุณมีโปรเจกต์อันยิ่งใหญ่มีไอเดียความคิดบางอย่างมันจะต้องฝ่าฟันไปก่อนหรือค่อยเป็นค่อยๆไปมองธุรกิจของคุณให้ดีอย่าผีผามรีบร้อนลงทุนหรือพวกงานสายงานบริการการติดต่ออย่าใช้อารมณ์อย่าใช้ความแบบมีแบบ แต่พฤษภส่วนมากแม่หมอก็ว่าค่อนข้างนิ่งด้วยความเป็นดาวศุกร์อะนะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรแรงๆนอกจากเหลือทนจริงๆอะนะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ทุกอย่างมันแค่ อาจจะไม่ได้ตามทัศนคติความต้องการคุณมันพวกดื้อเงียบพฤษภนะบางทีไม่ได้ดั่งใจก็นิ่งแต่ลึกๆมันไม่พอใจไม่โอเค นะคะงานค่อนข้างเยอะค่ะนะคะแล้วก็อาจจะมี คนคู่แข่งขันได้นะคะเพื่อนร่วมงานแต่คุณเอาชนะได้นะคุณระดับนี้แล้วนะ นะคะ แค่เบื่อ หรือไม่บางทีงานเข้ามาก็งานไม่ค่อยได้กำไรอ่ะแต่ก็ต้องถามว่าคุณเก่งอ่ะนะอ่ะต่อไปเรื่องเงิน เงินกับงานสัมพันธ์กัน นะคะ อยากถูกหวยแล้ว <laughs> เธอดูดิเหรียญมันไม่ขึ้นน่ะดู เงินกับงานสัมพันธ์กัน นะคะรายได้มาจากงานตอบได้เลย นะคะบางคนอยากได้เยอะได้เพิ่มอ่ะคิดการใหญ่แต่มันไม่อ่ะหรืออยากถูกหวยอยากมีอะไรเพิ่มเติมอ่ะช่วงนี้ มันยังไม่มามันอาจมาแหละแต่มันยังไม่ถูกใจอ่ะมันยังไม่ถูกใจการเงิน นะคะการเงินต่อไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนโสด โอ้ โสดไปเลย อุ้ยทำเป็นเล่นไปคนโสด ถ้าเจ็บแล้วจำเนี่ยคนเก่ามันจะกลับมาช่วงนี้ <laughs> คนโสดไม่แคร์นะคะเรามาระวังการติดต่อจากคนเก่าคนรักเก่าได้นะคะคนโสดเนาะ หรือไม่ก็ดูแลตัวเองไปก่อนนะคนโสดนะอย่าเพิ่งวุ่นวายช่วงนี้เสน่ห์แรงคนมีคู่มีแฟนความรักที่ดีๆไม่มีปัญหากัน ก็โอเคนะ โอเค โอเคแหละนะคะมันสายลุยสายบางคนแฟนช่วงเนี้ยบางคน คนใดคนนึงอาจจะอยู่กับสังคมเพื่อนฝูงเยอะอีกคนนึงก็อยู่กับงานอะไรเงี้ยแต่ก็ความสัมพันธ์ยังดีอยู่นะคะความสัมพันธ์ค่อนข้างดีนะคะ นะคะเติมเติมมั่งอยู่ด้วยกันก็เติมเติม Chariot เนี่ยเป็นพวกแบบ มันพูดไม่ได้แต่เอาเป็นว่าใช้เวลาร่วมกัน เยอะๆ <laughs> จะดี มันพูดไม่ได้บางเรื่องมันพูดไม่ได้นะ <laughs> คนมีคู่มีแฟนที่มีปัญหากันก่อนหน้านี้ มันไม่ได้ใส่ใจอ่ะใครมีรักทรงรักซ้อนอะไร ก็ ถ้าคุยกันก็ดีกันนะพูดจริง นะแต่ถ้าไม่คุยนี่มันก็อาจจะมีซ้อนๆนะคุยกันก็ดีกันไม่ได้เพราะว่าอะไรเหมือนตัวคุณเองอ่ะมันไม่ได้ใส่ใจอ่ะนะคะพูดพฤษภไพ่กองเนี้ยทำงานอยากทำงานเอา นะคะแต่ถ้ามีคนเข้ามาก็คุยได้อะไรเงี้ยหรือมีปัญหากับแฟนเอาไม่ง้อก็ไม่ง้อไม่คุยก็ไม่คุยอยู่กับงานเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นหาจุดลงตัวจริงๆไพ่จักรพรรดิคือไพ่แห่งความสำเร็จนะแต่หน้าตาเนี่ยไม่โอเค คิดเยอะ นะคะคิดเยอะเพราะอะไรคุณคิดใหญ่ คุณเบื่อ คุณมีช้อยในชีวิตอะไรหลากหลายในชีวิตหรือความต้องการค่อนข้างเยอะนะคะหรือหน้าที่ความรับผิดชอบคุณค่อนข้างเยอะแต่บริบทที่เปิดออกมามันดูแบบ กระจิกกระจอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบจุกจิกมากกว่าแต่คุณเป็นไพ่จักรพรรดินะจะว่าดวงไม่ดีไม่ได้นะแต่ถ้าจะไม่ดีจริงๆมันมาจากความคิดของคุณว่ามันไม่ถึงจุดที่คุณต้องการประมาณนี้ค่ะ คำทำนายสำหรับลัคนาราศีพฤษภที่เลือกไพ่กองที่3นะคะไพ่ประจำตำแหน่งของคุณ เนี่ยสองเหรียญหมุน เงินผ่านมืออะไรอย่าพูดว่าหมุนเงินเงินผ่านมือตลอดเลยเงินเข้าเงินออกตลอดเวลาฟังดูดีนะคะหรือบางคนเนี่ยทำอะไรไปพร้อมๆกันนะคะทำงานตรงนั้นตรงนี้มันก็ยังดูไม่มีความแน่นอนแต่หลักๆเรื่องของการเงินบางคนอาจจะทำอะไรอยู่ เรื่องงานค่ะ เรื่องงานเนี่ยไพ่กองนี้นะ คุณระมัดระวังเลยอันนี้ตรงดวงอย่าง ระมัดระวังว่าคนจะมีคนจ้องจับผิดตรวจสอบอะไรคุณนะคะ ถ้าเกิดแบบ เนี่ยทำงานแต่ก็ทำอะไรคุณไม่ได้แต่ว่าระมัดระวังความผิดพลาดหรือแม้กระทั่งคุณจะซื้อขายคุณจะเจรจาคุณจะทำข้อตกลงข้อสัญญาทุกอย่างคุณต้องมีรายละเอียดต้องมีมัดจำไหมนะคะหรือมีกติกามีข้อสัญญาเอาให้แน่ให้นอนนะคะอันนี้คือความไม่แน่นอนเนี่ยมันขึ้นอย่างเงี้ยซึ่งจะซื้อทุกอย่างถูกต้องเป๊ะ จะดีต่อตัวคุณคำตอบเดียวเลยในเรื่องของการงาน นะคะ นะคะจะทำอะไรรอบคอบวางแผนให้ดี happy นะคะ happy ถ้าไม่ดีก็มี Tower มันเกิดเรื่องได้มันมีปัญหาได้นะคะ เนาะตรวจสอบให้ดี product ผลิตภัณฑ์จะซื้อจะขายเช็คให้ดีก่อนการซื้อขายเนาะ เงิน เฮ้ย บางคนกำลังจะมีเงินเข้ามาเนี้ยแต่ทำอะไรอ่ะ โดยเฉพาะถ้าช่วงนี้จะลงทุนทำสัญญาอะไรอ่ะคุณเช็คเรื่องเงินของคุณให้ดี นะบางคนเนี่ยช่วงนี้เสนองานมีโอกาสได้เงินได้งานก็ช่วงนี้แต่มันมีเนี่ยทำอะไรแล้วมันเนี่ยพวกเนี้ยมันมีความเป็นเด็กทำอะไรให้รอบคอบนะคะคิดให้เยอะไว้ เนาะหรือถ้าไม่มีความมั่นใจอะไรอ่ะคุณวางแผนให้ดีตรวจสอบให้ดีก่อนการตัดสินใจอย่าผีผามเรื่องการเงินโชคดีนะไพ่กองเนี้ยนะคะแต่ว่าพอมีเดอะมูนอ่ะบางทีมันมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์บอกแล้วว่าเงินมันผ่านมือ <laughs> มันผ่านซ้ายขวา ต่อไปในเรื่องของ ความรักคนโสดค่ะ นี่คนโสดก็มีเสน่ห์นะแต่คิดเยอะนะอาจจะมีคนเข้ามาแต่ก็ไม่ตัดสินใจแต่ก็ไม่เดือดร้อนอ่ะคนโสดนะคะแบบนี้เนาะ เนี่ยนะคะคนโสดอาจจะกำลังเลือกอยู่เดี๋ยวเลือกได้ดีหรือมีคนมาให้เลือกช่วงนี้นะเอาสิเอาสิคนมีคู่มีแฟนที่ความรัก ไม่มีปัญหารักกันดีครอบครัวสุขสันต์ โชคดีอยู่นะเนี่ยนะคะโชคดี อุ้ย อุ้ยช่วงนี้น่ารักเลยล่ะ ถึงแม้ว่าจะลงท้ายด้วย5ดาบนะคะ แต่อาจจะมองว่า เอ้ย อาจจะมีคนคอยดูแล คอย support คอยช่วยเหลือกัน อะไรอย่างเงี้ย โชคดี บางคนอาจจะได้อะไรจากคนรักคู่ครองด้วยซ้ำไปนะคะ คนมีแฟนช่วงนี้ดีๆนะคะ หรือว่าเนี่ยมันมีแต่เรื่องเงินเรื่องอะไร อาจจะได้ของฝันของฝากถูกใจอยู่นะจ๊ะ อ่ะ คนที่มีปัญหากันเนี่ย อุ้ย คุณมีปัญหามือที่3หรือเปล่า อุ๊ย <laughs> พฤษภช่วงนี้คุณเสน่ห์แรงนะ ถ้าเกิดคุณมีคนเข้ามา คุณเตรียมตัวตายได้เลย <laughs> โดนนะ โดนจับได้นะ หรือพฤษภท่านใดมีปัญหาเรื่องของความรัก คุณต้องตัดสินใจให้ดี อย่าใช้อารมณ์ นะคะ อย่าใช้อารมณ์รักเอ่ยอะไรก็ได้ อย่าเพิ่งตัดสินใจ ถ้ามันตัดสินใจไม่ได้ แต่ไตร่ตรองให้ดี The World เนี่ยจริงๆ The World คือการเปิดรับโอกาส The World คือ ฉันจัดการได้ ฉันโอเค The World ไง ฉันระดับโลกแล้วอะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดคุณเป็นฝ่ายเสียใจ คุณต้องคิดให้ดี มีเหตุและผลเพื่อตัวคุณเองนะ จะเลือกอะไรก็เพื่อตัวคุณเอง นะคะ บางอย่างอย่าเสียดาย กับอะไรที่มัน ทำร้ายจิตใจคุณ หรือบางอย่างอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ ให้อภัยได้ไหม ถ้ามีปัญหานะให้อภัยได้ไหม เขากลับเนื้อกลับตัวเธอกลับเนื้อกลับตัวไหม คุณคิดให้ดีนะ นี่เรื่องของคุณนะคะ ไพ่ขึ้นแบบนี้เนาะ โอเค เอาละ โดยรวมโดยสรุป แม่หมอว่า เดือนนี้คือไพ่กองที่3เนี่ยอาจจะรู้สึกปั่นป่วนนะคะ มันมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามานู่นนี่นั่น แต่ถ้าจะเอาชนะกันตามดวงจริงๆอะทำอะไรก็แล้วแต่คุณแพลนให้มันเรียบร้อย หรือคุณระมัดระวังตัวให้ดีกว่า ดวงเดือนมีนาไม่ส่งผลอะไรกับคุณมากนะคะ เพราะอะไรมฤตยูก็กลุ่มรัก ดาวเสาร์ก็อยู่กรรมการงาน ทำอะไรมันก็ต้อง แบบมันต้องคิดให้เยอะมาตั้งนานแล้วอ่ะนะคะมันเพราะฉะนั้นระมัดระวังค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนแม่หมอว่าดวงของเดือนมีนาไม่ทำให้พฤษภเป็นอะไรหรอกค่ะนะคะ เพราะรับมาหลายบทแล้วโชคดีค่ะ